คำทำนายผู้ที่เกิดปีมะแม ปีแพะ ธาตุกำเนิดคือธาตุทอง คนเกิดปีมะแม ปีแพะ ผู้ที่เกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุปนิสัยของคนเกิดปีมะแม สุภาพอ่อนโยน คือคุณสมบัติของคนที่เกิดปีแพะ คุณอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว ตกอกตกใจง่าย แพะเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในจักรราศี ถ้าจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิตสำหรับชาวนักษัตรนี้ คงไม่ใช่ชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง หรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รัก หรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึก ชาวมะแมกลับต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากตัวเองด้วยเช่นกัน แต่กระนั้นคุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูด สร้างมิตรภาพได้ง่าย เป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา มองคนในแง่ดี ไม่ทำร้ายใครให้เจ็บปวด เด็กๆ ปีมะแมจะขี้ตกใจ ขี้อาย จึงต้องใส่ใจอย่าให้อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่รุนแรง เขาจึงจะแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ แต่ถ้าจะพูดถึงความรักของคนมะแม คุณค่อนข้างระมัดระวัง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะอย่างไร เป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจ และให้อภัยในความผิดพลาดของตน ชาวมะแมไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรือมีเรื่องการเมืองในที่ทำงาน สุขภาพของชาวมะแม ซึ่งเป็นนักษัตรธาตุทอง อวัยวะที่ระวังคือม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อ และช่องปาก การได้กินอาหารที่มีรสหวานแต่พอดี จะช่วยบำรุงธาตุของคุณได้ ปีมะแมลักษณะเฉพาะ เป็นคนที่รักความโรแมนติก ชอบเพ้อฝัน ชอบจินตนาการเรื่อยเปื่อย ชอบศิลปะ จุดเด่น มีความรับผิดชอบสูง เมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่แล้ว จะทำอย่างเต็มที่เลยล่ะ จุดอ่อน ชอบเสียใจแบบออกนอกหน้า ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กสักแค่ไหนก็ตาม คนที่เกิดปีนี้มีความสง่างาม มีเสน่ห์ เป็นศิลปิน ชอบเพ้อฝัน มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าบรรดาผู้เกิดปีอื่นๆ งดงามด้วยกิริยามารยาท มีเสน่ห์ทำให้มีคนมาหลงรักและชื่นชอบมากมาย คนที่เกิดปีนี้ต้องการความรัก ความคุ้มครองตลอดเวลา ไม่กล้าตัดสินใจในสิ่งใหญ่เกินตัว กลัวความล้มเหลว ชอบมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อน คนที่เกิดปีนี้ค่อนข้างขี้เกียจ ดังนั้นจึงชอบคบหากับคนร่ำรวย ไม่ชอบคบคนที่มรฐานะด้อยกว่า ชอบความสะดวกสบาย เนื่องจากคนที่เกิดปีนี้ไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ไม่กล้าจะทำอะไรเลยถ้าไม่มั่นใจ จึงต้องศึกษาสิ่งที่จะทำอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนทำ คนที่เกิดปีนี้เป็นคนไม่มีระเบียบ ไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ เหมาะแก่เป็นช่างฝีมือ ศิลปินหรือนักเขียน หรืออาชีพที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะทางศิลปะ คนที่เกิดปีนี้เป็นคนโรแมนติก อ่อนไหวง่าย เป็นคนนุ่มนวลและช่างเอาใจ จึงทำให้ใครๆก็ติดกับเสน่ห์ถอนตัวไม่ขึ้นอยู่เสมอ ความรัก คนเกิดปีนี้มักประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก มีความโดดเด่นเรื่องการงานและการเงิน และในเรื่องความรักเป็นอย่างยิ่ง ชอบจินตนาการเรื่องความรักไปไกลเป็นพิเศษ รักใครชอบใครก็มักหลงไหลใฝ่ฝันเลยล่ะ เมื่อรักใครมากก็จะทุ่มเทให้อย่างเต็มที่ เวลาผิดหวังก็ผิดหวังเต็มที่เช่นกัน แต่คนเกิดปีนี้มักไม่เข็ดในเรื่องความรักง่ายๆ จนอาจถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่เกิดปีนี้กว่าจะเจอคู่แท้ ก็ต้องใช้เวลานานพอควร และเมื่อเจอคู่แท้แล้ว ชีวิตรักมักยืนยาว